สับรางนิดนึงนะคะ สวยเก๋ค่ะ สีเหลืองก็มีแบบนี้นะคะ สีชมพูที่กำลังวิ่งมาเนี่ยเมื่อสักครู่เพิ่งวิ่งไปเอง กลับมาแล้วนะคะ ส่งผู้โดยสารเสร็จก็วิ่งเลยไป รางสับเสร็จก็วิ่งเข้ามา น่ารักมากเลยอะนะคะ เขาก็วิ่งเข้ารางที่สับรอไว้ โอ้ย น่ารักจัง หลงรักรถไฟฟ้าค่ะ นู่นนะนะคะ นู่นยังมีรถไฟฟ้าวิ่งอยู่ไกลๆเลยค่ะ จากสถานีมีนบุรีค่ะ เราลงมาจากชั้นชานชาลาแล้วนะคะ กว้างมากเลย มีอาคารจอดแล้วจรด้วย พอลงมานะคะ ทางออกที่สอง ก็เป็นศูนย์ซ่อมบำรุง เมื่อกี้ที่เราไปยืนส่องนะคะ เห็นอยู่ไกลๆลิบๆเลยนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต อันนี้ก็จะเป็นอาคารจอดแล้วจรนะคะ ถนนรามคำแหง ซอยรามคำแหง ตามนี้เลยค่ะ โอ้ย รถไฟฟ้าสีส้ม อยากขึ้นมาก อาคารจอดแล้วจรที่สถานีมีนบุรีค่ะ รถจอดเยอะนะ มองเข้าไปไกลๆนั่นน่ะ